กูต้องการคาถาใหม่แล้วไอ้ตีไม่ได้ มึงลองมึงลองลองดูกูตีมึง
ตีไม่ได้ อ่ะตีสิ สิบเอ็ดสิบเจ็ดเก้า
ไอ้บ้า
โอ้ no
คือบวกบวกประชิด
ศูนย์ ศูนย์อ้าวเออ เออ
กูทำอะไรไอ้เกราะไม่ได้แล้วตอนเนี้ย ทำได้อย่างเดียว
หน้าจอมันจะแยกกันไปเรื่อยๆแล้วดิ
อ๋อ
โอ้โอ้โอ้ ลุมลุมลุม อย่าลากมาเยอะสิ
โอ้
ได้พี่เยอะก็จริงอะแต่อย่าอย่าลากมาเยอะขอร้อง
กัดกูอยู่ได้อ้อย
เออจำฝนตกซะ เย็ด
อย่าฝนตกกูจะกัดฟางไม่ได้
แต่ก็ใช้นี่ได้มีปัญหาอะไรมา
เออหลบไอ้บ้า เอ้ยยังไง โอ้ย
เย่
ไอ้กล้วย โอ้ย จะก้าววะ
เอานะ
ไม่ไม่ไม่
ไอ้อ๋อเอาเนอะเนอะเดี๋ยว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 เออ อู้ ไอ้เกียร์ แม่นมาก โคตรแม่นอ่ะ ลอยอยู่กลางอากาศตูม
เดี๋ยวลง YouTube กูจะไปทำตะไคร้
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยว replay เดี๋ยวทำ replay ตรงนั้น
เอ้ย พาวเวอร์
ไอ้
แม่ง เฟกเอา
<laughs> Thunderbolt ใส่อะไรอ่ะ
อืมเอาไป อ้อ
อ๋อ
อืม
เออกากเลือดเออเออ ไอโย
<laughs> กูลืมวิธีเล็งงี้
วิธีเล็งก็คือนี่ไงตัวที่อยู่ใกล้สุดนะคือเป้าหมาย
ไม่ใช่ไม่ใช่มันมีวิธีเล็งอยู่
ไม่มี
เห็นป่ะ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 
จริงเหรอ
ดูนะดูดูตัวหลังสุดเอาอีกกดผิด
น่าตัวหลังสุดเลือดมันน้อยสุดไอ้เกียร์
เห็นป่ะเห็นป่ะ
ใกล้สุดใกล้สุดหรือว่าเลือดน้อยสุดวะเลือดน้อยสุดนั่นมันแดดไม่ใช่เหรอ
ดูดูตัวหลังสุด เปล่ามันมีวิธีเล็งอยู่ อืมโอเคเหลือตัวสุดท้ายฟันไหมโอ้ย ไปเก็บ Staff of War อีก
จ้า โฮลี่ชิว
Holy shit อ้าว กดผิด
สตาร์ฟอ
มันมี Staff Lightning อยู่นี่ใช่ปะ
สตาร์ฟไลนิ่งโอ้อีไกลเลย
นี่มันบนนี้เอง
อย่าวิ่งเร็วสิ มีเฮสแล้วได้ใจใหญ่เลยนะ
ช่วย มัน haste ตลอดอ่ะ
นั่นสิ
นี่ super haste super haste
เฮสว่าเฮส อย่าเร็วยังไง
โอ้แฟลช
ไอ้เฮียแฟต
นี่วิ่งหลบกระสุน
ยังไงก็โดนอยู่ทีอะ
เบสเบสเบสเดี๋ยวเดี๋ยวเตรียมเตรียมนะ สามสองหนึ่งวิ่งหลบกระสุน หลังเข้าหลังเข้า
เอ้า ทันเดอร์โบลถอดเกาะ
อ้าวแม่งไม่โดน
ทันเดอร์โบลใส่อะไรก็ไม่รู้ เออแหลกเป็นชิ้น
ไป บอกแล้วกูเล็กเป็น
แน่ใจ
แน่ใจ จะพลาดก็มีอยู่สองสามครั้ง <laughs>
จะพากันมาอยู่สองสามครั้งยังไม่น่าพูดได้อีกนะ เอา confuse ไปกินปะ
อืมเข้ากงเข้ากง
เอาเขา confuse ใส่มอนเนี่ย อ๋ออ๋อเด้งเด้งเด้ง
เฮ้ยเมื่อกี้อะไรวะเหมือนว่าเวลาเขาปิวแล้วเขาเบ่งอะไรสักอย่าง
ฟุ๊บเด้ง ฟันตัวนี้เขาอยู่เขาอยู่ไกลที่สุดนะอย่านะ เอา
กดผิดแป๊บนึง
เดี๋ยวช่วยด้วยอ้าโอ้อ้าอ้าอ้า
โทษต้องเอา ด้านหน้าก่อนละ
เย็ด
อืมเอาปัญหาตรงหน้าก่อน
ไปหาตรงหน้า
อืมเรียบร้อย
ไม่ เดี๋ยวปล่อยพร้อมกันเอามันหายไปแล้วไหมนะ
กูเล่นตัวแรกเลยตัวนั้นน่ะ
แล้วเราก็มาเปิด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 กรงกันนะฮะ ข้างในมี ไม่มีเหี้ยอะไรเลย
<laughs> กูยิงแม่งตายตรงแรกเลย แฟตฟันนิเกน
เฮ้ยเมื่อกี้มันปลาอะไรมันมันเด้งตัวแก เฮ้ยไปไหนไปไหน อ้า อ้าโอ้ ความไวความไวอย่างแกนะโอ้โหอย่าฝันไปถึง อะโห้ย อะโห้ย
เฮ้ยเกาะแตก
เด้อ อู้ นี่ไง <laughs> อย่าบอกนะว่าเมื่อกี้ทันโบมกันอะ <laughs> อย่างโง่สิหยก
เร็วโอ้ย
แหลกแหลกแหลก
กูมี Thunderbolt ของกูเองดูนี่เป็นไง
นั่นมัน lightning bolt ต่างหากล่ะ เดี๋ยว เปิดก่อนหน่อยเอ้ยเปิด่เปิดนี่หน่อยเปิดกรงหน่อย
นี เปิดไงวะ
สวิตช์ตรงนั้นว่าเอาไว้ทำเฮียอะไรล่ะ
หน้าจอกูไปไม่ถึงไอ้บ้ามาตรงกลางก่อน
จิต
อ่ะเขามีวิธี รับรองขึ้นได้แน่ เอามา
no มันอยู่แค่ตรงนั้นเองไม่
ถ้างั้นมีวิธีวิธี
นั่นแหละตรงนั้นนะตรงนั้นอ่ะ
แล้วกูจะปีนขึ้นไปยังไงไรบ้า
ชิด
ลงมาด้วยกันได้ โอ้
go go go
โง่ดีแท้
โง่ดีแท้
อ่า มุมกล้อง มุมกล้องเปลี่ยนเยอะเหลือเกิน
เออ มุมกล้องเปลี่ยนเยอะเหลือเกินอ่ะ
ตามทันอยู่แล้วคนมันล็อก
โอ้ยเกลียดนะ เอ้า
ผิดทาง
งั้นเราก็ต้องย้อนกลับไปตรงโน้นเลยดิ go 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 <laughs> ทีนี้ทีนี้เร็วกว่าเร็วกว่าเป็นหลายเท่าเลยนะ
โอ้โห มึงมาด่ากูไอ้ช้าไม่ได้แล้ว
เฮสเฮส แต่มันเฮส ยังไงเดี๋ยวมันเฮสก็สู้แกไม่ได้ดิไอ้ไอ้นั่นไอ้น้ำผมมาจากไหนอะ
โอ้โห เฮ้ยเย็ด โอ้ยฟิว
เดี๋ยวดิ
ยิง
นั่นแหละ
อืมปะ
แหลกเป็นแหลกเป็นชิ้น
เบส
checkpoint นั่นแหละ
ไอเบส
เอ้ย
<laughs>
เอ้ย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 นี่นี่เดี๋ยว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  อย่าลืมสิ เอ้ยมันออกมาจากกรง
กลัวอะไร
แล้วมันก็แหลก
อีกตัวอีกตัวหาย
โอ้โหหมื่น
ระดับกูมันระดับไหนแล้ว
โอ้ระดับแกระดับแกเรื่องนี้ ระดับแกระดับอย่างแกนะ
ทั้ง ทั้งความไวแล้วก็เสกเสกเวทแรงสูงโอ้โห
แรงสูง
คอมโบนี้ใช้ได้
ถ้าเกมนี้ไม่มีทันโบให้แกเอาอะไรใช้เนี่ย
ถ้าไม่มี Thunderbolt เหรอมึงเห็นคาถากูไหม
เอาสิ คาถามันก็ไม่ได้เชิงว่าแรงขนาดนั้นนะ
มึงดูเกาะไอ้พวกนี้ละกันตอนกูยิงอ่ะ แล้วมันมันมัน โอ้โหพวกมึงยืนเรียงแถวกันก็สบายกูสิ
ไม่เดี๋ยวดิ เลน
อย่าเล่นอย่าเล่นเออเยี่ยม
จะเลน ไม่เลนเลนแล้วก็ slow slow เสร็จ บึ้ม <laughs> บึ้มยิง
กู
<laughs> ไม่เดี๋ยวไม่ใช่ นี่แน่
ไปเองนี้เป็นไง โอ้ยโอ้ย
มันไม่ระเบิดอะ อ๋อลืมไปมันติดเลนนะ หยุดอยู่ตรงนั้นหยุดอยู่ตรงนั้นเลยพวกนายอ่ะ
อย่าเลนนะ แหลกเป็นชิ้นแล้ว โดนทุบ เตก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 
คิวี
น้ำหยด
ไม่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 ติดน้ำอ่ะอ่ะ
ครบพวกเดียวกัน
อ๋อมันทิ่ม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  อ่ะอ่ะ ไอ้โชคจนมุมไหมเนี่ย ช่วยหน่อยเถอะ โยก
ใจช่วยยังไงดี
ทันเดอร์โบ
คู่หนึ่ง
no
ออกมา กดผิด อึดไปไหนวะฮะ
โอ้ถ้ามันไม่อื่นมันคงไม่ใช่แกหรอกมั้ง
เสก skill ใส่พวกเดียวกันไอ้ควาย
ควาย ด่า
เป้งหลับอ้าวไม่หลับ
ด่าเอ็น พี ซี ว่าควายนะฮะ
ไม่หลับเหรอไม่หลับเหรอ
โอ้ อ๋ออ๋ออ๋อ เออ
เป่า
พ่นควันใส่
เร็ว ฆ่ามันโอ้ย ไง
เขายังงงเลยมันเลงยังไงเนี่ย
โอ้เล็งไม่เป็นก็อย่าเล็ง
มันบอกมันบอกว่าอยู่ใกล้สุดมันไม่ใช่หรอ
ไกลสุดที่ไหนมึงเห็นไหมว่าไกลสุดกูยังยิง หวย
แสดงว่าอยู่ไกลสุดนั่นคือเป้าหมายที่โดนก่อน โอเค
เออเตะกูกูเอาของมัน ให้คนเล็งเป็นยิงได้ไหม
ไม่ได้ มีอันเกมนี้มันจะสร้างขึ้นมาเพื่อสี่คนเหรอ
โอ้ อืม
อ๋ออ๋อ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อย่างนี้ดีกว่าง่ายดีอ้าว อย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงมันเตะกลับก่อน ไอ้บ้ากูลังงงมึงจริงๆเลย
บอกว่าอยู่ไกลสุดไม่ใช่หรอ ก็อ่านไปกี่วิดีโอมาแล้วนะ
มึงดูศพพัง
ว้า มาที่เจ้า ขณะนี้เวลาถ่ายทำได้ล่วงเลยไปแล้วยี่สิบห้านาที
แม่งชิบหายเอ้า ผิดคาถา
อ่าไม่ไหวแล้ว
คาถากูปิว ยิงมันเลย
เมื่อไหร่มันจะตายเนี่ย
เอ้า จะล้มไหมเนี่ย
เออเออ ไม่ไหวแล้ว
โอ้ย มึงอะ
โอ้เท่เหลือเกินไปคนเดียวเนอะ
แล้วมึงอะ
มาแล้ว
<laughs> มึงเห็นมั้ยว่ากูไล่เวทรออยู่
แล้วทำไมเราต้องมายืนข้างๆเลยเนี่ย
แล้วทำไมเราเปียกทั้งคู่
เออแล้วทำไมเราถึงเปลี่ยนทั้งคู่แล้วไอ้คิงมันก็จะบอกไอ้ไอ้ไอ้นั่นมันก็จะบอกว่าเดี๋ยวฉันจะจัดการคานเอง
มึง กูกูกูลังงงมึงจริงๆว่าทำไมมึงเล็งเหี้ยอะไรของมึง
เจงกิสข่านนะฮะเนี่ยเรามาเจอเจงกิสข่านแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่เจงกิสข่านนะแล้วไม่ใช่ชาวคานด้วย
จริง มันคืออะไรมิโนทอร์เหรอ ดูมันแล้วมันพูดภาษาอังกฤษด้วยนะ แล้วก็ลองมานั่ง นั่งทนแม่งฟังนะฮะ แม่งภาพมันวัน ตอนแรกคิงแม่งก็จะบอกว่าแม่งจะฆ่าไอ้เฮียนั่นนะฮะ แล้วอยู่ดีแม่งก็ตะโกนออกมาดังโคตรเวอร์เลย อยู่ดีแม่งก็ถอยบอกให้ถอยทัพนะฮะ กลับไปที่ฮาเวนเดียนะฮะ สรุปคือมันจะให้เราจัดการไอ้เนี่ยนะ เฮีย อย่านะ เอาไงดียก
เอาไงดีเอาทำให้ตัวแห้งก่อนไหม
เรียบร้อยแล้ว
โอ้ย
เวอร์ ขว้างระเบิดไปแล้วอ๋อ
ไอ้บ้า ตายอีกแล้วเพราะมึงอ่ะ
เหรอ
ทุกทีเลย
ไม่บอกไม่รู้เนี่ย
ทำไมเวลากูตายนี่กูจะตายแบบว่าให้มันสมศักดิ์ศรีของวีรบุรุษนี่ไม่เคยมีสักครั้ง
ไม่ได้หรอก
กูจะต้องมาตายด้วยน้ำมือของไอ้ไอ้เบสสามพันเนี่ยทุกรอบเลย
ไม่แปลกไม่แปลกมันเป็นอะไรที่
อันนี้ก่อนกล้องมันมองไม่เห็น
มันเป็นอะไรที่มันเป็นอะไรที่เบสิกมาก
เหนียวมาเหนียวมามุมกล้องมองไม่เห็น
ๆบึ้ม
อาวุธกูหายหมดเลย
โตแกยังยังโตแกยังไม่ตาย เหลือ
หายหมดเลยจริงๆเออ
จริงอ่ะ จริงอ่ะ
มึงระเบิด
สคริปต์ดิ
เดี๋ยวไปหาอันใหม่แล้วไอ้เหี้ย
อยากเห็น
มึง
Midgård vakna och inse världen är till män.
เออ
กูเก็บของคานได้ปะ
และที่นี่โผล่มาจากไหนเนี่ย
แล้วมานั่งเก้าอี้คานด้วยนะ
เออ
ปล่อยมันตบมือรอต่อไปกูจะหาของกูก่อน
อ้าว
ดูด้านล่างดิมันของมันปลิว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจบวันนี้หลังไม่หลังไม่
หลังไมค์กูจะไปเอา Dragon Slayer มาแล้ว
มามาใครใครจะเอาใครจะเอาเนี่ยแหละแล้วแกเอาไอ้หมกสูงไปเชี่ยนี่
หลบหลบไปอย่าเพิ่งหลบไป หาดิมันนะนี่ไง เย็ด
เย้ได้แค่นี้
อ้าวโคลิชิว
ได้แค่คาถา
ใช่อย่างที่คิดมาอย่าเพิ่ง
ไม่อ่านแล้ว
Det är ska jag tro.
หลังไม่หลังไม่หลังไม่
Gimnir ska klanta bakom kram.
คุยไม่เป็นไรยังได้คาถาไม่ต้องหวังไม่
Bahika nu klanten huva trixebong.
ได้ของ ตียังได้ของดียังได้ของดี เดี๋ยวไปหามีดใหม่
Era nullat gifragni, aj sparkar ni folk snabbt. Spatsen till Midgardslund och regnar och dunkull och
ขอร้อง
ยังไม่ทันหยิบดาบเลย
seiva Grimnir han.
มึงไปซะแหละ
Vamba int bekrarna,
ก็
tid är viktig.
ย้อนกลับไป chapter สองได้ไหมเนี่ย
Mycket bli!
บลีนี่คืออะไรวะ
อะไรวะเนี่ย
แล้วดูดูเดินนะ
เฮียรอด้วย
มึงดูดาบกู มีดกูหายเลย มีดซุปเปอร์ฮีสกู
โอเคเดี๋ยวหลังใหม่นะฮะ
Dette volod.